เฮียนการข้านตำมาเบิ่งเบิ่งผมเลยนี่ข้านตำให้เบิ่ง แต่ บ่ตำแล้ว ยางอย่างเดียวแม่นอยู่บ่นี่โอ้บ่แม่นเอ้าอ๋อนี่บ่บักแซนแมนโอ้บ่แม่น นึกว่าเฮาซื้อแซนแมนที่แท้บ่แม่นตัว ยิงอยู่ไสวะ เออ เออ ภาคนี้ลูกซองบ่แห้งเลย ปืนธรรมดาแล้ววะ เดี๋ยวเราหาแล็ปท็อปให้ให้หมู่เขายิงไป เฮ้ย เราไม่รู้จักกัน เขาบ่หูจักกันโอ้มันยิงเฮาหยังวะโอ้ โอ้ยนึกว่า เจ้าแม่ง ปืนนี่แล้ววะ ใสใส ใสใสละพี่น้องใสใส ใสใสละพี่น้องใสใส เอ้ย โอ้โห เฮ้ยใครนี่ โมแมนโมแมน อาร์ พี จี อยู่ใส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแล็ปท็อปกัน แล็ปท็อปแล็ปท็อป แล็ปท็อปแล็ปท็อปอยู่ใส บ่มีมั้ง มองนี่ ไม่ยิงมั่วเลยหรอวะ สงสัยแล็ปท็อปบ่มีมั้งครับ อ่ะคุยให้เขาก็ไป เฮ้ยเพื่อมัน เสื่องไว้ได้นี่ บ่มี ไปย่างขึ้นไปมันบอกเฮาขึ้นไป เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ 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 ฝาดระเบิดใส่ไผวะ อ่ะย่างขึ้นมา แลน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 ขึ้นไป โอ้ย ถึกยัง โอ้ระเบิดมันคอปเตอร์มันฝาดระเบิดใส่เฮาเว้ย
Jamming system, it's up on the second tier.
เฮ้ย เฮ้ยเราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักกัน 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 ได้ โอเคเคลียร์ ย่างขึ้นไปเทิงๆ เฮ้ย หลายเถอะวะ ขี้โกงหรือเปล่ามา
Put thermite on the jammer's power supply.
สองคนหนึ่ง กับผ้ามูมาสลายเลย เฮ้ยระเบิดแล่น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  เอาเคลียร์ เคลียร์อยู่วะเดี๋ยว น่ะกูว่าแล้วว่าเคลียร์วะ เออ มึงทำแล็ปท็อปกูพังสัตว์ สัตว์เช้าอืม ใส่ละ มูไปใส่ เฮ้ยไปใส่หมอ
Thermite on the jamming rig.
ไอ้เฮาไปใส่ เขาเขาสิไปใส่ดี นะบอกน้ำบอกน้ำ บอกเลยยิงเนี่ยเออ เฮ้ยเจอแล้ว F น่ะ ไป
Burn a hole in the jammer.
<coughs> มันในเฮามากว่างระเบิดวะ อ่า เฮ้ยออกมาย่างมา เล็บเมาส์ ตั้ม โอ้ โอ้โอ้โอ้พระเจ้า โอ้โหสวยหรูแล้วครับ
Target neutralized. Do you read me?
ไปให้ยังต่อ
That's affirmative. We got you loud and clear. Roger, Zero One. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. E T A three minutes.
Roger, we're standing by.
โอ้
Contact!
I S R is back online.
โอ้คือไกลแทนละปันนี่
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
มุ้ยสไนบ่ วะ
You now have OPCON on a fully armed Predator.
Frost, establish an uplink with the Predator and buy us some time.
สี่ โอ้สั่งการคอมพิวเตอร์เลย โอ้ไปแล้ว ปั๊ม เป็นไง
Multiple threats eliminated. Hit him again. Hind incoming. Knock it out of the sky.
เอา เอาเอา อาวิจีบ่มีสิไปขาจังได เอา อิหยังวะ เอา บ่มีอาวิจีคือสิขามันจังได คอมพิวเตอร์
Metal zero one. Target neutralized. Do you read me?
อ่า
This is Juliet two four requesting bombing run on G R P four nine one one. That's affirmative. We got you loud and clear. Roger, zero one.
ใช่
All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
อาร์ พีจีอยู่ไสละท่าน
E T A three minutes.
Roger, we're standing by.
I S R is back online.
อ่า
We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
อ่า ใส่จรวดก้อนที่แรก ปุ้ง
Multiple threats eliminated. Send another missile, Frost.
นี่หน้าคอปเตอร์ของค้างไหนวะ
Get out of the sky!
ใส่ให้จังไหนให้จังไหนนี่ใส่ Predator to take put in high object update อ๋อ ใส่นี่บ่อ่า จัดไป จัดไป
Use the Predator on that hind!
เขาต้องเขาต้องหมอบใส่เด้เอาเอากูสิใส่อันนี้มึงจะเฝ้ายิงกระสุนมาใส่กูติล่ะ
Frost, that hind is all over us! Take it down!
เอ้าอีหยังวะบ่ให้กูใส่จักเทื่อ
Coming down!
เดี๋ยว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 กูมาหลีนี่ก่อนแม่งยิงกระสุนใส่เว้ยแม่ง
Target neutralized. Do you read me?
Juliet six three, we hear you. This is Juliet two four requesting bombing run on G R P four nine one one. That's affirmative.
คนละสี่
We got you loud and clear.
อ่า
Roger, zero one.
โอเค เก็ต
All systems are operational.
อันนี้เก็ต อยู่
We're sending a Black Hawk to your location for exfil. E T A three minutes.
อ่า ต่อไปก็เป็นคอปเตอร์ได้ป่ะ นี่
I S R is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
คอปเตอร์มาแล้วบ่
You now have OPCON on a fully armed Predator.
คอปเตอร์มาแม่
Establish an uplink with the Predator and buy us some time.
เอา มาติอ้าวเจอกูแน่มึงบ่เห็นกูดอกตานี่อ้าวคือจ้างมองนี่มันตายล่ะเอามาก็ได้วะ
Hind incoming! Knock it out of the sky! Target's down!
เอ้า
Send another missile, Frost!
เด้เครื่องบินเอาเอาไปเอ้ยเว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 ้ยตกตก
Here's our exfil! Load up! Load up!
เอามีสองลำบ่เดี๋ยวนี้เอาบ่แม่นบ่แม่นลำของเฮานึกว่ามีสองลำแม่งเอ้ยไปไปไป แลนครับแลนแลนอย่างเดียวแลนกดสิบแลนกดสิบ จัมเปอร์เอา F โอ้ย ว่ากด สเปกบาร์กระโดด
Confirm four Eagles on board. Exfil complete.
อู้ปืนกล ปืนกล
Hold on, we're going vertical. Multiple contacts, lower rooftop.
เอาได้ปืนกล ปืนกล
Frost, get on it.
Metal zero one, stand by for new mission directive.
ใส่หามหน่อย อยากเจอบ่เจอ
Roger, Overlord, send it.
We have multiple Russian warships near our ports.
จะฆ่า พี่เลยไปสิบปีน้อง
We sent the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist.
Copy your last.
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
แสอยู่ แส โอ้เห็นห่อแล้ว เมื่อกูยิงห่อนบอกนานกูว่าละ
Enemy bird incoming!
กูว่าแล้ว
Stay on him, stay on him! Frost, down that Russian bird!
โอ้ฮอมันโหดแมง ยิงมิสไซล์
Tally target right side high.
Two more, two more!
เอ อกูหู ละดอก
We're taking heavy fire!
Take evasive action.
อ่า เลือดออกไฟแตก
Enemy bird is down!
อ้าวกาบแตกวะมึง
Good work!
แต่มันอยู่ใส่อีกลำหนึ่งมาอีกลำหนึ่งอ่ะ เออ เสียงอยู่ใส่ เดี๋ยวเดียวกับ พี่หรือเปล่า
Keep scanning your sectors.
สวะ
I think we lost them! Shit! Enemy high!
เอา เห็นละเห็นละเห็นละ
All right, hold on. Banking left.
เฮ้ยมึงขับนิ่งๆนี่บอกคนขับมึงก็ จะสายไปสายมาทำไมเนี่ยมึงกดชิปดิ
Fire!
อ่า ขวัญแตก ขวัญเอ้ายังไม่ตายยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก สู้อ่ะสู้อ่ะเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังไดมึงสู้กูบ่เป็นจังได มึงก็ต้องมาหากูมึงก็ต้องมาหากู ผมหาเอ้ยบอกว่าให้มาหากูมึงมาหากู
We're hit! We're hit!
นั่นเดี๋ยวกูก็ตกหออีกได้บ้าน
Shit! We're going down!
เฮ้ยมึงขับนิ่งๆดิมึง เรียนมายังไงวะ
I still got pressure in the pedals. Come on, you son of a bitch!
เอาเอาโอ้กูวิ่งวิ่งแห้งเดี๋ยวนี้ มึงอย่าหมุนเลยนะ
Hold on!
โอ้ มึงสุดยอดอีหลี บักคุณครับมึงสุดยอดอีหลีมึง
Left torque feels okay. Tail rotor effective. Hydraulics holding. Collective and pitch set. Fuel seventy percent.
โอ้
Overlord, this is zero one.
ขันเป็น
We are en route to the harbor.
บ้านเมืองอีหลีนี่ก็สิแบบ
Over.
Roger, zero one. The skies are clear.
วุ่นวาย เนาะเบิ่ง ส่งเบิ่งตึกที่ละโอ้มีแต่ระเบิดมีแต่อันนี้
Good luck. Out.
จบอยู่บ่พาร์ทแรก จบแล้วครับพี่น้อง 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 พี่น้องแมว ไปจบ
This is Lightning three one. Guidance systems are back online. Standing by with a full payload of J DAMs. Requesting clearance.
Lightning three one, you are cleared to engage.
Bringing the hard deck. D O T five seconds.
เข้าถึงซัตเตอร์ที่สอง
Weapons away.
Verify initial strikes on the Predator feed.
Sir, appears all sites have been neutralized.
Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river.
What's our next